เอาละฮะ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้าย แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางด้านขวานะฮะ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันกับอสูรกายของคุณเทรเวอร์อีก สองสาม ตัวนะฮะ ที่อยู่ในแพ็คเดิมที่โหลดมานะครับ เหมือนจะเป็นแพ็คที่ทำออกมาดีที่สุดแล้วนะฮะ สองตัวนี้นะครับเป็นโครงกระดูกนะฮะ แล้วก็ตัวกลางเนี่ยเป็นเอ่อเป็นไก่นะครับ ทางด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมนะฮะ ชื่อว่าเจ้าโบนเวิร์สนะครับ ส่วนทางด้านขวาตัวนี้นะฮะ ชื่อว่า The God of Roadkill นะฮะ ตัวโครงกระดูกเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็หน้าเหมือนจะเป็น เป็นหน้าเหมือนเป็นนก เป็นไก่ อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ มีสี่ตานะครับ ส่วนตัวตรงกลางเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าทำไมมาอยู่ในคอลเลกชันของคุณเทเวอร์ได้ เออเขาเป็นไก่นะครับ ชื่อว่าชิคเก้น คือถ้าเกิดจำไม่ผิดเนี่ยมันเป็นไก่ในเคาน์เตอร์ไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม ทำไมไปอยู่ในคอลเลกชันของคุณเทเวอร์ได้ ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค เรามาดูทีละตัวแล้วกันนะฮะ มากันที่เจ้าโครงกระดูกตัวแรกนะฮะ เจ้าโบนเวิร์สนะครับ โครงกระดูกที่หน้าของเขาเนี่ยที่บนศีรษะเขาเป็นโครงกระดูกเหมือนจะ เหมือนจะซ้อนกันอยู่สองอันนะฮะ ข้างในเป็นปกติแต่ข้างนอกนี่เหมือนเป็นเป็นเกราะเป็นโครงกระดูกซ้อนทับอีกทีหนึ่ง ส่วนตัวนี้ก็ปกตินะฮะ ไม่มีอะไรมากแต่แขนยาวนะฮะ อ่ะ มาดูนะฮะว่าท่าโจมตีของพี่เขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ มาแล้วมาแล้ว อ๋อตบอย่างเดียวเลยฮะ แล้ว เหยียบด้วยนะครับ เหยียบด้วยมือ ศัตรูยังไม่ทันรู้ตัวเลยนะฮะ เดินมาเร็วมาก เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง อ้อมมานิดนึง ตบตบซ้ายขวา เรียบร้อยฮะ ต่อไปนะครับ The God of Roadkill นะฮะ เป็นลักษณะโครงกระดูกเหมือนกับเมื่อกี้เลยแต่ว่าหน้าไม่เหมือนกัน อ่ะ มาดูแล้วกัน ว่าถ้าโจมตีจะเป็นยังไงนะฮะ ยังตบเหมือนเดิมหรือเปล่า ทางนู้นเดินหนีนะฮะ ทางนี้ก็ไม่สู้ ยังไง เดินไปหน่อยเร็ว เดินไปนู่น ไม่สู้จริงเหรอ เฮ้ย ไม่สู้จริงครับ จริงเหรอ หน้าตาเขาเหมือนไม่เป็นมิตรเดี๋ยว อ๋อ เดินมาอ้อมเฉยๆ <laughs> นึกว่าจะตี แล้วมีร่างเดียวด้วยนะ หรือว่าสู้กับตัวกันเอง เดี๋ยวนะ ขอลองหน่อย Costume Man มา มาหยิบเป็นอาวุธ อ่านี่ไง เดินไปตีแล้วฮะ ไม่ตีคนแต่ตีกันเอง อ่ะ ใครจะอยู่ใครจะไป ไหนๆก็ไหนๆละ แล้วคนข้างล่าง <laughs> หยิบกิน กิน Costume Man เข้าไป คนไปไหนแล้วเมื่อกี้ อ่ะ เจ้าไก่ Chicken Ghost อ่า ไก่สู้ครับ ไก่วิ่งไป อย่างเปรี้ยว ตัวเล็กนิดเดียว ผัดกันตบ ผัดกันตบ ทำไมนานจัง เรียบร้อยฮะ ไก่โดนกินไปอีกแล้ว โอเค นี่คือเจ้า The God of Roadkill นะฮะ ตัวสุดท้ายนะฮะ เจ้าไก่ในเกมเคาน์เตอร์นะครับ มาเป็นคอลเลกชันของคุณเทเวอร์ได้ยังไงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ หรือว่าทำล้อเลียนตัวที่เป็นไก่หรือเปล่า ตัวเมื่อกี้ ไม่แน่ใจนะฮะ อ่ะ ไม่ต้องอธิบายอะไรมากตัวนี้ น่าจะจิกใช่ไหมอ่ะ ลองคนมา วิ่งมาแล้วฮะ วิ่งมาแล้วฮะ วิ่งมาแล้ว วิ่งมา จิก จิก <laughs> เอา <laughs> สู้ไม่ไหว ไก่สู้ไม่ไหว สักสี่ห้าตัวได้ไหม อ่ะ รอบนี้นะฮะ ไก่ห้าตัวนะครับ ลุมจิกคนคนเดียว วิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้ว <laughs> ไปแล้วหนึ่ง โอ้ เรียบร้อย คนสู้ไม่ไหวครับ <laughs> แล้วมีอย่างนี้ไหมเนี่ย ไก่วิ่งมาจิกคน ลุมจิกกันเป็นฝูง แต่มันไม่มีอะไรแปลกอ่ะ มันเป็นไก่ในเคาน์เตอร์นะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมมาอยู่ในคอลเลกชันนี้ หรือว่าเป็น mod แบบ fan-made เอามาล้อเลียนอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะฮะ เอาละฮะ ต่อไปนะครับ เป็นการต่อสู้กันระหว่างยักษ์ใหญ่สองตัวนะฮะ ทางซ้ายมือนะครับ Breaking News นะฮะ ถ้าจำไม่ผิดท่าโจมตีของ Breaking News เนี่ยคือเป็น เป็นการ spawn ตัวเล็กขึ้นมาสู้ใช่ไหม ตัวใหญ่ก็ตีด้วยเหมือนกันแต่ว่าน้อยกว่าตัวเล็ก ส่วนทางด้าน Day เซเว่นทีน นะฮะ จะเป็นการใช้หนวดดึงขึ้นมานะครับ ทางด้านรูปร่างนะฮะ Day เซเว่นทีน เนี่ยเห็นเห็นเลยว่าตัวสูงกว่าตัวใหญ่กว่านะครับ แต่ว่าจะเป็นการได้เปรียบหรือว่าเสียเปรียบเนี่ยไม่แน่นะฮะ อาจจะช้ากว่าก็ได้ ส่วน Breaking News เนี่ยตัวเล็กกว่าก็จริงนะฮะ แต่ว่าเขาสามารถ spawn ผู้ช่วยมาได้นะฮะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะ spawn ได้กี่ตัวนะครับ อ่ะมาลองดูกันว่าศึกยักษ์ใหญ่สองตัวนี้นะฮะ ใครจะอยู่ใครจะไปนะครับ เดี๋ยวผมหามุมดีๆก่อน ดูเต็มตัวหน่อย นี่คือตัวใหญ่แบบแทบหลุด map แล้วนะ เดี๋ยวนะ เจ้า Day เซเว่นทีน ปล่อยเจ้า Bridge Worm มาเหรอ เฮ้ยผมจำไม่ได้ สู้กันไหม ตัวใหญ่สู้กันหรือเปล่า อ๋อสู้กันข้างล่าง ตัวเล็กสู้กัน นอนไปแล้วตัวหนึ่งหลับไปแล้ว แต่เหมือนหนอนจะตัวเล็กลงอ่ะ อ๋อโดนเหยียบ <laughs> ตัวไหนเหยียบ อ๋อ Breaking News เหยียบใช่ไหม Breaking News เหยียบเจ้า Bridge Worm หมดเลยนะฮะ แล้ว Breaking News ตัวเล็กไปไหนหมดแล้วอะ ตัวใหญ่เขาไม่สู้กันเหรอ นี่ไงสู้แล้ว ใช้หนวดดึงมาแล้วฮะ หนวดตีอยู่ สร้างเจ้า Bridge Worm ออกมาเรื่อยๆนะครับ Breaking News ไม่สามารถแบบแบ่งเวลาไปสู้กับตัวใหญ่ได้เลย ตัวเล็กไปไหนหมดแล้วเนี่ย Breaking News Day สิบเจ็ด เหยียบ Breaking News ไปแล้วครับ เรียบร้อย ใช้หนวดตีไปนะฮะ แพ้ไปครับ ผมจำไม่ได้นะว่า Day เซเว่นทีน นี้ spawn เจ้า Bridge Worm ขึ้นมานะครับ ทำไมตัวนี้เป็นสีแดงเนี่ย อ๋อเงา เดี๋ยวนะ มีตัวใหญ่ แล้วก็ตัวเล็กใช่ไหม โอ้นี่นอนแบบ นอนหลับใช่ไหมเนี่ย <laughs> มีสองขนาดนะฮะ มีทั้งตัวใหญ่แล้วก็ตัวเล็กนะครับ นี่นอนหลับกันหมดเลย นอนหลับพักผ่อนนะฮะ นี่นอนตากแดดกันนะฮะ อันนี้ตัวใหญ่ ทำไมมี Highway Worm มาด้วย นี่คือ spawn มาหมดเลยเหรอสามตัว อาจจะมาจากเนี่ยตัวเล็ก แล้วก็มาตัวใหญ่นะฮะ กลายเป็น Bridge Worm แล้วก็กลายเป็น Highway Worm อย่างนี้หรือเปล่า แต่มันเปลี่ยนไปเลยอะตัวเล็กเป็นตัวใหญ่เข้าใจได้อยู่นะ รูปร่างหน้าตาเหมือนเดิม หรือว่า วิวัฒนาการของมัน รอบนี้นะฮะเราจะทดสอบความแข็งแกร่งของเหล่าอสูรกายคุณเทรเวอร์แต่ว่าไม่ต้องสู้กันเองนะฮะ รอบนี้เรามีไอเทมพิเศษมามอบให้นะฮะเพื่อเป็นการทดสอบความแข็งแกร่งนะฮะเราจะใช้เจ้า อ่าแฟตแมนนะครับเป็นระเบิดเป็นขีปนาวุธนะฮะหนึ่งลูกวางตรงกลาง มาดูกันนะฮะว่าใครจะแข็งแกร่งพอที่จะต้านแรงระเบิดได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ยังไม่ครบทุกตัวนะเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปเอาแค่นี้ก่อน อ่ะมาลองดูเดี๋ยวผมต้องไปไกลๆก่อน <laughs> เพราะมันระเบิดแรงมาก โดนไหม โดนไหม ไม่โดนเหรอ ถึงกับแบบ เกมค้างไปแป๊บหนึ่ง เฮ้ย Siren Head ยังอยู่ข้างล่างยังอยู่ฮะเห็นยืนอยู่ตรงนี้ ระเบิดแรงมากนะเราอยู่ตรงนั้นไม่ได้นะครับ อ่ะแรงระเบิดหมดแล้วฮะไฟไปหมดแล้วเหลือแต่ควัน เข้าไปดูกัน นี่ไม่มีใครเป็นไรเลยเหรอเนี่ย ดูพื้น ดู ดูพื้นซะก่อน ยังอยู่ดีอยู่ดี ยังปกติอยู่ทุกคน หรือว่าไม่แรงพอ สามลูกได้ไหม มันมีอันไหนแรงกว่านี้บ้าง อ่าอันนี้มาก่อนอันนึงลูกเดิมเมื่อกี้ แล้วก็ อ่าอันนี้มาลูกหนึ่ง กระจายกระจายไปอันนี้มา อันหนึ่ง โอ้อุ้ยอันนี้อันใหญ่ใช่ไหมเนี่ย อ่า อีกสักลูกหนึ่งแล้วกันนะสี่ลูก อันนี้อ่า นี่นะฮะลูกใหญ่หนึ่งลูกนะครับสีเหลืองอันหนึ่ง มีอันนี้อันหนึ่งอันนี้ไม่รู้แรงหรือเปล่าอันนี้แล้วก็ตกไปข้างหลังอันหนึงนะฮะ ห้าอันแค่นี้ก็น่าจะพอมั้ง มาดูกันว่ายังจะทนกันอยู่ได้หรือเปล่านะฮะ อยู่กันครบเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม ไม่ระเบิด เออโอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอโอ้แรงระเบิดไกลมาก ดีเกมไม่แคลชนะฮะ ห้าลูกด้วยกันต่อเนื่อง เกมไม่แคลชนะฮะแต่ว่าเหล่าอสูรกายคุณเทเวอร์เนี่ยยังอยู่หรือเปล่า มาดูกัน ดูหน้าจอ นี่คือเราอยู่ในเขตระเบิดใช่ไหมหน้าจอเลยเป็นอย่างนี้ เฮ้ยไม่หาย หน้าจอลายไม่หายเดี๋ยวนะ เดี๋ยวทำไมไม่หายเนี่ย หน้าจอผมค้างอย่างนี้ไปเลยอะ เดี๋ยวก่อน ติดบั๊กหรือเปล่าเนี่ย อ่ะโอเคหายแล้ว ไม่มีใครเป็นอะไรเลย จะว่าไม่โดนแรงระเบิดก็ไม่น่าจะใช่มั้งเพราะว่ามันเต็มพื้นที่เลยนะดู ขนาดนี้ยังไม่มีใครเป็นอะไรเลยเหรอ มันมีอะไรแรงกว่าเมื่อกี้ไหม คอมไม่พังให้มันรู้ไป <laughs> อ่ะมาลองดูนะฮะประมาณสิบลูกลูกใหญ่ๆทั้งนั้น จะเป็นยังไง ผมว่าเกมน่าจะแคลชแน่เลยอย่างนี้ ยิงตรงสีเหลืองนะ อือหือ โอ้โห ไปแล้วหนึ่งฮะแล้วบิด แล้วบิดไปหนึ่งครับขึ้นทางขวามือเมื่อกี้อือหือ โอ้โห ไม่เหลือ ระเบิดแรงมาก ยังมีอีก ยังไม่หมด แต่ไปแค่ตัวเดียวเองฮะ ที่เหลือยังยืนอยู่ใช่ไหม มีแค่เจ้ากระต่ายตัวเดียวเท่านั้น โอ้โหทำไมมันทนขนาดนี้เนี่ยอลังการมาก เจ้าแรบบิทนะฮะไปหนึ่ง ไปไหนแล้วเจ้าแรบบิท ไม่เหลือซากเลยเหรอ แรบบิทไปไหน แรบบิทหายไปไหน <laughs> แรบบิทหายไปไหนไม่เหลือซาก อันนี้เนี่ยมันเหมือนเดิมเมื่อกี้นะฮะแต่ว่ามันคนละอันกันนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันแรงกว่าหรือเปล่า มันคือ Mark ยี่สิบเจ็ด เทอร์โมนิวเคลียร์นะครับอันที่เราใช้เมื่อกี้เนี่ยคือนี่ Fat Man นะฮะ มันโมเดลเดียวกันแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันแรงกว่าหรือเปล่า ขอลองดูหน่อยสักห้าลูกแล้วกัน อ่ะห้าลูกนะฮะ ไม่รู้ว่ามันแรงกว่าหรือเปล่านะครับขอลองดูหน่อย กับที่เหลืออยู่นะฮะกี่คนเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดคนนะครับ หายไปแล้วหนึ่ง ต้องยืนอีกไกลเลยคราวนี้ ไม่ระเบิดฮะ อืมมาแล้วโอ้โห อลังการมากดู โอ้โห แต่ไม่มีใครเป็นอะไรเลยอะ จะทนไปไหนเนี่ย ทนมากแต่ละคน ยังไหวอยู่ฮะอือหือ อะไรจะขนาดนั้น อ่ะตีกันเองเลยไง <laughs> ง่ายดี ใครเหลือรอดคนสุดท้าย Mothman หรือเปล่าเพราะ Mothman บินได้ Costume Man ไปแล้วฮะ Hole Man ไปแล้ว เหลือเจ้าหนอน Mothman แล้วก็ Siren Head Siren Head น่าจะรอดแน่เลย Siren Head ตัวใหญ่สุดเอาไปก่อนอีก เจ้า Blitch Worm ครับแข็งแรงสุดโอ้โห คุณคือผู้ชนะ อ่ะพักคอมแป๊บหนึ่งนะฮะเหมือนคอมจะร้อนๆยังไงก็ไม่รู้ <laughs> เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ